ครับไปดูระเบียบสองครั้งแล้ว สวัสดีครับ
เสียงจากเวทีทำการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาว บ้านมีพี่น้องลพบุรีพี่น้องแฟนหมอลำนะครับจากหลายๆสถานที่ครับบริเวณเกียรติเดินทางมาเป็นกำลังใจกับระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลกันแล้วพี่น้องครับงานมื้อนี้ถือว่าเป็นงานอ่ารองขึ้นสุดท้ายของฤดูกาลปีนี้นะครับหลังจากนี้แล้วมื้ออื่นก็จะเดินทาง
ดูวอลเลย์บอลกันนะผมลืมดูนี่วอลเลย์บอล สองทุ่มครึ่งวอลเลย์บอลเล่นสองทุ่มครึ่ง ตอนแรกว่าเกือบมีฝนนะตอนแรก ลมมา แต่
ไปรับใส่พี่น้องอยู่ที่งานโบสถ์นะครับอยู่ที่
แต่ดีฟ้าเปิดแล้ว
บ้านโนนละเวียงนะครับตำบลบึงพะไลอำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาเมื่ออื่น
พี่ติดตามเรามาตลอดขอบคุณครับ
นะครับหลังจากนั้นแล้วยี่สิบสองก็จะเป็นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของระเบียบวาทศิลป์นะครับเป็นคิวสุดท้ายของจังหวัดลพบุรี
ใจสามร้อยนะครับฤดูกาลนี
ในสำหรั้บฤดูกาลปีนี้นะครับขอบคุณไปยังคณะของคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกๆท่านครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์นำการแสดง
อยากได้ถ่ายรูป ถ้ารอบใหญ่ฤดูกาลหน้าต้องไม่พลาด ยี่สิบสองนะครับทุกคนทุกคนต้องมานะยี่สิบสอง
มามอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวลพบุรีในสำหรับมื้อนี้นะครับหลายครั้งหลายโอกาสได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง
ยี่สิบสองทุกคนไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเรามีรถรับส่ง ดีลกับบขสแล้ว
ได้รับความหักความแพงแห่งใจความเมตตาจากพี่จากน้อง
นั่งนั่งกรุงเทพไปลงบขส
ด้วยดีตลอดมานะครับมื้อนี้ก็หวังเปิดเป็นยังยิ่งนะครับตอนนี้พี่น้องกำลัง
เสร็จ แล้วก็ นั่งรถจากบขสมากรุงเทพต่อ
อ่าลังไหลซื้อบัตรกันเขามาปูสาดปูเสือกำหนดการเวลาประมาณสามทุ่มตรงเป็นต้นไปพี่น้องครับทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันในสำหรับมื้อนี้นะเพิ่นบอกว่าย่าวเหยียดไปตลอดจนว่าตะเวนขึ้นจะมีจากกันเด้อสำหรับมื้อนี้นะสำหรับสำหรับพี่น้องแฟนหมอลำชาวลพบุรีถือว่านะครับในเขตภาคกลางเมื่อคืนนี้ว่า
เอฟ ซีมาสามครับขอบคุณครับ
สีส่งถ่ายอยู่ทางลาดพร้าวร้อยเอ็ดฝนกะห้ำนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้แสดงนะครับพี่น้องหลายท่านหลายคนก็ตั้งใจครับมื้อนี้ก็สิได้อ่าลังไหลมาพี่ละครับทั้งลพบุรีแต่ที่ว่าบ่ไกลจากทางกรุงเทพ
พี่บอกเจอกันครับ ขอบคุณของควรด้วยนะครับขอบคุณที่กดหัวใจให้ด้วยนะครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้หลายท่านหลายคนก็ ตั้งใจสิไปส่งทางหมอลำแต่ว่าฝนกะห้ำบ่ได้ทำการแสดงนะครับก็เลยว่าพี่น้องหลายท่านกำลังเดินทางมาบุญเป็นเขตชัยนาท
ไปจ้ายี่สิบสองเจอกัน
อ่างทองนะครับพี่น้องมาจากกาญจนบุรี
ดูลูก อะไรไปด้วยดูวอลเลย์บอลไปด้วย
นะครับและกับพี่น้องมาจากทางภาคใต้
เขาเริ่มแล้วเหรอเนี่ยบอกว่าสองทุ่มอ๋อสองทุ่มตรงเหรอ
นะครับจากทางภูเก็ตนะครับวันนี้ก็สิเดินทางมาร่วมบุญกับพี่น้องทางลพบุรีกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้หลายท่านหลายคนตั้งใจมากบ่ได้แสดงนะต้องขออภัยหลายๆเด้อนะครับเอาพี่น้องครับฝากไว้สิ่งดีๆจากระเบียบวาทศิลป์นะครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องชาวลพบุรีกันในสำหรับคืนนี้นะยังไงก็ฝากไว้กิจกรรมดีๆนะครับสำหรับ
อันนี้ก็บอกอัปเดตนะจ๊ะเธอ
ลุ้นรวยได้ทุกวันนะฮะกับปุ๋ยเต็มสูตรตราหมูวัวคันไถ
สองทุ่มครึ่ง
นะครับที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานสแกนแล้วรวยพี่น้องครับอยากบอกว่าตอนนี้แค่พี่น้องเปิดกระสอบปุ๋ยกดสแกนนะครับวันนี้การแจกรางวัลทุกมือนะผู้โชคดีท่านนั้นอาจจะเป็นคุณนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องครับเป็นช่วงที่พี่น้อง
พี่สองของขวัญไปให้หลังเวทีได้ไหมได้ครับวันนี้เพชรแท้หรือสุดใจ
เริ่มทำการเกษตรนั่นก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
วันนี้เป็นสุดเป็นสุดใจสองวันครับแต่ว่าวันเปิดวงเอ้ยวันปิดวงเป็นเพชรแท้ครับ
นะครับซึ่งเป็นนะฮะเป็น อาชีพหลักของพี่น้องคนไทยก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวนานะครับเกือบทุกภูมิภาคนะครับบ้านเฮากับเฮ็ดเข่าปลูกเข่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับฝากไว้กับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถนะครับรุ่นแบบไหนพี่น้องคนละคนถามนะครับในการสะสีมนะฮะต่อที่หนึ่งคือสะสมได้ทั้งของรางวัลนะครับเพียงที่อาที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
ปิดวงนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเอ่อ หมอลำลุย งานหมอลำลุยไฟใช่ไหมครับจะม พี่ลำไยกับนิวคันทูขึ้นก่อน เราเริ่ม ก็เริ่มสี่ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ สมมติว่าเราเล่นคอนเสิร์ตสี่ทุ่มครึ่งปุ๊บ
เมื่อสะสมนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้สามารถนำไปแลกของรางวัลนะครับที่บริษัทกำหนดไม่จะเป็นบัตรเติมน้ำมัน
สมมติว่าถ้า เราไม่ได้แบบว่า
พี ทีทีนะครับ
เต้ยลาหกโมงเช้าหรือว่าเต้ยลาตีห้า
มูลค่าหนึ่งพันบาท จากไม่ว่าจะเป็นบัตรของขวัญนะครับจากโลตัสมูลค่าหนึ่งพันบาท
ถ้าคอนเสิร์ตไม่ตัด
บัตรของขวัญหรือว่า gift voucher จากบิ๊กซีนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทเริ่มสะสมแต้มและแจกของรางวัลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทุกอย่างเล่นปกติผมก็จะได้ออกอยู่ ฉากเดียว แต่ถ้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคอนเสิร์ตถูกตัดโน่นนี่นั่น อันนี้คือ ผมอาจจะได้ออกสอง สองฉากอาจจะฉากสิบ
นะครับฝากพี่น้องไว้นั่งกันแล้วกันครับสำหรับโชคตอนที่สองพี่น้องครับมีสิทธิ์เข้าร่วมชิงนะครับเป็นชิงโชคลูกค้าเพียงซื้อปุ๋ยจากทางบริษัทนะครับเปิดกระสอบแล้วก็สแกนคิว
แล้วก็แบบเต้ยลาอะไรอย่างงี้ วันเสาร์ปิดวงผมจะไปกับยายปุและอาครับ โอเคครับ
อาร์ Code ด้านใน นะครับที่กระสอบนะครับก็จะได้รับสิทธิ์นะลุ้นในการลุ้นสร้อยคอทองคำนะครับลุ้นทุกวันตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวัน
เสียดายเมื่อคืน ไม่ได้ไปอ่ะน้องระเบียบวาทศิลป์ลง
วันละหนึ่งรางวัลนะครับตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับทาง
ระเบียบวาทศิลป์ลงงานอะไรบ้างครับ
Facebook Fanpage ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
ไม่ได้ไปนะครับสนใจขอบคุณครับ
หรือทางไลน์นะครับ โอเอ แอท ที ซี ซี เอ็น อาร์ เอส นะฝากพี่น้องไว้นำแล้วก็ต่อที่สามครับลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะก็จะเป็นทองนะครับมอเตอร์ไซค์รถกระบะนะครับซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันที่ในวันที่
ใช้ไปเติมปิดวงใช้ กำลังใจครับ ก็มีน่าจะมีมินิตะวันแดงกรุงเทพอยู่มั้ง
ยี่สิบ นะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสามารถติดตามรายละเอียดกันได้ที่พี่น้องเด้อนะครับที่
เด็กชายน่ารัก thank you
Facebook Fanpage พี่น้องที่ติดตามกันได้นะครับปุ๋ยเต็มสูตรวัดตราหัววัวคันไถนะครับพี่น้องไปติดตามกันได้
จะได้ที่สุดตั้งใจใจทันทีมันมีเรื่องไม่เห็นต้องชอบ
ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถลุ้นรวยกันได้ทุกวันนะฮะสะสมที่หนึ่งนะครับต่อที่หนึ่งพี่น้องครับหลังจากที่พี่น้องซื้อปุ๋ยมาปุ๊บนะฮะกสิที่อ่าเอิ้นว่าเป็นคิว
ขอบคุณครับ ทักทายครับ เออวันนี้ได้แมวเหมียวด้วย ใครอ่ะ
อาร์ Code นะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สแกนคือสแกนใจค่ากับเขาค่าของนะฮะตามที่พี่น้องได้สแกนตามร้านค้าทั่วไป
เอาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหรอ ขอบคุณครับ
คล้ายๆกันนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code นะฮะที่ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถนะครับพี่น้องสามารถสแกนได้หลังจากซื้อปุ๋ยมาแล้ว
แต่หนูได้รำชอบหนูรำรำเริ่มเก่งขอบคุณครับ นึกว่าใครเปลี่ยนโปรไฟล์ขอบคุณคร
รางวัลต่อแรกนะครับหรือัว่ารางวัลอายักแรกที่พี่น้องสามารถที่จะลุ้นรับกันได้จากปุ๋ยหรือว่ากระสอบคือบัตรเติมน้ำมันนะครับจากน้อง
บ พี่ยศ เอ้า
พี ทีพี
ผมไปกดอะไรนี่
ทีนะครับหรือว่าพีทีทีการ์ดนะครับมูลค่า
ทำไมได้เข้ากล้องนี่
หนึ่งพัน บาทหรือว่าจะเป็นบัตรของขวัญจากโลตัสอ่าโลตัสการ์ดอีกหนึ่งรางวัลหนึ่งพันบาทนะครับก็จะเป็นบัตรของขวัญจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับเริ่มต้นสะสมแต้มกันไปนะฮะจนมาหอดนะครับครบแต้มที่สะสมแล้วพี่น้องก็สามารถนำไปแลกกันได้เลยนะครับติดตามรายละเอียดได้เลยที่นะครับ
อะไรนี่ มือผมไปโดน ขอโทษขอโทษ มือผมไปกดเชิญแน่เลย
Facebook Fanpage
ตกใจหมด
ของปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถนะครับสำหรับลุ้นในต่อที่สองพี่น้องครับพี่น้องสามารถลุ้นโชคในการสแกน คิว อาร์ Code เหมือนเดิมตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนะจนถึงสิบเก้าธันวาคม
เจอกันที่เซ็นทรัลบางนาครั้งแรกนะครับขอบคุณครับ
นะโดยมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันนะครับพี่น้องติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับของปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถและลุ้นกันต่อว่าจะเป็นโชคทอง
พี่เต้ยลืมเอาเครื่องสำอางมาพี่เต้ยลืมอยู่กรุงเทพก็เลย เอาของผมไปแต่งก่อน
นะครับมอเตอร์ไซค์นะหรือจะเป็นรถกระบะนะครับซึ่งจะมีการจับแจกรางวัลในวันที่ยี่สิบธันวาคม
จะได้แต่งนานจะ ดีนะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นี้ใครที่นะฮะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าท่านที่ใช้เป็นประจำสำหรับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวกันไถไปกดติดตามได้เลยที่ Facebook Fanpage ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวกันไถนะซึ่งวันนี้เรามีบูธกิจกรรมอยู่ที่หน้างานนะครับพี่น้องแฟนๆสามารถสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าให้เจ้าหน้าที่ให้พนักงานของเรากดแฟนเพจติดตามกันได้นะฮะสำหรับพี่น้องที่
ใช่กำลังจะเริ่มครับอีกไม่กี่นาที ดูอยู่ ผมคาดว่าน่าจะได้อยู่ หนึ่งต่อสามเซต ทำไมมัน เป็นแบบเนี้ย
จะเป็นประจำ ฝากพี่ฝากน้องไว้รับกันแล้วกันสำหรับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวกันไถ
บินจำบอได้จำได้ครับ
ที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานนะครับ
เมื่อคืนไปกินข้าวที่ไหน เมื่อคืนกินอยู่นั่นแหละอยู่ใกล้ๆงานครับไปกิน สุกี้สายพานหม่าล่ามา
ครับพี่น้องครับนอกจากนี้แล้วยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับจากกลุ่มบริษัทที่การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ฝากพี่น้องชาวลพบุรีในการสนับสนุนนำไปเรากันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่สูตร Double Action ปากหอมสดชื่นทันทีนะครับและก็ยาสีฟันดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาฟันขาวสะอาดสดใสนะครับเรื่องของป่าช่องปากพี่น้องครับผู้ใดที่รับประทานอาหารจัดๆหรือว่าอาหาร ที่กินแล้วให้เกิดที่ปากว่าจะเป็นนะเรื่องของน้ำปลาร้ากินย่ำกินอาหารต่างๆนะครับพี่น้องครับอยากให้ใจกันเบิ้งสำหรับยาสีฟันดาลี่นะครับอันนี้เรื่องของการระงับกลิ่นปากนะฮะได้ยาวนานถึง
วันนี้อยู่ลพบุรีครับ
สิบสอง ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาช่วยในเรื่องของฟันขาวสะอาดสดใส
ปีหน้าจะคอยเจอกันวันที่ยี่สิบมกรานะครับบ้านเปื่อย
ใส่ควบคู่กันไปพี่น้องครับสามารถหาซื้อได้เลยตามห้างสรรพสินค้า
ฝนไม่ตกครับเพิ่งไลฟ์ครับ นะครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับขอบคุณของขวัญ
ทั่วไปนะครับหรือว่าร้านค้าร้านขายตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆเราก็มีจัดจำหน่ายกันแล้วทั่วทั้งประเทศกับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่ทั้งสองสูตรสูตร
ลูกชิ้นด้วยตอนนี้คือแบบขึ้นรัวๆ เฮ้ยทุกคนไอเนี้ย ใจผมจะถึงหนึ่งพันแล้ว
Double Action และยาสีฟันดาลี่สูตรเบกกิ้งไวท์ไวท์เบกกิ้งโซดานะครับฝากพี่ตอนน้องไว้น้ำกันแล้วกันครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์จีซีครีมจากระเบียบวิ่งร้ายครับเสกผิวใสในพริบตาพี่น้องครับอันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะครับหลายคนนะสู่กับแสงแดดพี่น้องหลายคนเฮ็ดงาน
และอีกหกสิบ ไต่อันดับไหลยอดอะไรเนี่ย
เฮ็ดงานอยู่กลางเรียกอาเฮ็ดเรียกอยู่กลางแดดกลางทุ่งกลางทางนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำระเบียบอ่าวิ่งไร้ของ
วันที่พีเจนี้ได้ ส่งของขวัญสำหรับ
เราเป็นผลิตภัณฑ์จากระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่
เนื้อหาไลฟ์ของคุณ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตครีมนะครับที่ตีแบรนด์ออกมาเป็นภายใต้ของระเบียบวิทย์ไร้นะครับปีนี้เป็นปีที่สองกันแล้วนะครับที่ผลิตออกมาให้พี่ให้น้องได้เอาไปใส่กัน
สมาชิกเหรอระดับสามสิบเก้า อันดับสองร้อยบวกเลยเหรอ
ต้นนะครับฝากพี่น้องไว้ด้านหน้าสำหรับระเบียบวิทย์ไร้เศษวิสัยในที่ตานะครับเรามีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการป้องกันแสงแดดโดยตรงแสงไฟบนเวทีนั่นคือนะที่งานศิลปินห้องกระใส่เป็นประจำนะสำหรับระเบียบทิ้งไว้เสกผิวใสในพริบตาครับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบสูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทนะครับปกติที่มาแจกข้าวมาที่ข้างนอกนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังหาบ่ได้ส่งฝายังมีโอกาสรุ่นฝาอาส่งฝาไปรุ่นโชคกันได้นะครับที่รายการของรถทัทีวีมีการจับแจกรางวัลสร้อยคอทองคำมูลค่านะกว่าสามล้านบาทกันเลยทีเดียวกับฝาของเอ็มร้อยห้าสิบแจกร้อยแจกหมื่นแจกล้านนะครับทุกวันสิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติทางช่องเวิร์คพอยท์ทีวีกับฝาของเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยยาวนานกว่า
ใจจะได้เข้ารอบสี่ทีมไหม บราซิลเป็นไปได้ยากครับ แสดงอยู่แล้วก็อยู่ลพบุรีครับ อยู่เมืองลิง จับบอกกาบี
สี่สิบห้า ปีที่เราทำน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำของเรา
ใครอีก
แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยกันครับตอนนี้บุญสินค้าของเราที่หนางานสามขวดห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำน้ำสามขวดห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำยำสูตรน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำหนึ่งขวดห้าสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งและสำหรับโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์ผลิตภัณฑ์จากน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำของเรานะครับพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นะฮะฝากไว้มีคอเจนให้ยาสาม ชั้นเป็นไข่ก็สบายอากาศเย็นแสงก็ที่ช่วงนี้พกติดปากติดเพื่อนติดนกติดกล้าติดปากติดกองพี่น้องเอาไปครับเพราะว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นพี่น้องเป็นไข้ก็สบายคิดฮอดคิดถึงดีคอเจนและพี่น้องเด้อฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับพร้อมกับหน้าของผลิตภัณฑ์วิกซอพิงและวิกซอโกร
ถ้าไทยชนะก็ต้องได้เจอกับญี่ปุ่นอีก รองเท้าที่พี่แอนซื้อมาฝากใส่ได้ไหม ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับยังไม่ได้ลองเลย
น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายแรงพร้อมด้วยสารเคลือบกันคราบจากผลิตภัณฑ์วิกซอนะครับ
ยังไม่ได้แกะด้วย เห็นแค่รูป
ซึ่งต้องบอกพี่น้องว่าวิกซอของเรามีสารเคลือบกันคราบ
เดชอุดมจังหวัดอุดร
นะครับป้องกันบ่ให้คราบสามารถเกาะติดพื้นห้องน้ำของพี่ของนอกกันอีกนะครับผู้ใดใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ได้ผลพี่น้องครับเราขอแนะนำวิกซอเรื่องของการทำความสะอาดพื้นห้องน้ำขจัดคราบต่างๆนะฮะรับรองได้ผลดีอย่างแน่นอนสำหรับวิกซอพิงและวิกซอโปรนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับพร้อมกับในหน้าของปุ๋ยชั้นสุดระหงวงคันไทยก็วันนี้
อยากลองไปแข่งแบบว่าสโมสรบ้างอ่ะ อยากลงไปสวัสดีครับพี่เฟิร์น เมื่อกี้เห็นพี่เฟิร์นอยู่นี่อยู่ไหนนะวันนี้แหละ เหมือนแบบจอดรถอยู่ข้างหลัง
บูธกิจกรรมของเราอยู่ที่หน้างานพี่น้องสอบถามรายละเอียดกันได้เลยสามารถนะครับไปซื้อปุ๋ยแล้วก็สแกนคิว
นี่หรือเปล่า ไทล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไทล่าสิ
อาร์ Code นะครับเพื่อลุ้นรับรางวัลต่างๆมากมายลุ้นแรกนะฮะในการลุ้นบัตรนะครับเติมน้ำมันพีทีกว่า หนึ่งพัน บาทนะบัตรของขวัญจากโลตัสอีก หนึ่งพัน บาทบัตรของขวัญจากบิ๊กซีนะบิ๊กซีการ์ดกว่าอีกห้าร้อยบาทนะครับรวมไปถึงนะรางวัลที่สองเปิดกระสอบสแกนมาปุ๊บ
ขึ้นรถเฟิร์นหรือเปล่า
คิว อาร์ Code
อ้าวเนี่ยนึกว่ามา
ลุ้นรับสร้อยคอทองคำทุกวันนะฮะแล้วก็รางวัลลุ้นต่อในการลุ้นที่สามนะครับลุ้นรางวัลใหญ่ไม่จะเป็นสร้อยคอทองคำ
มาแล้วใช่ อยากลงอยากแบบว่าอยากลงสโมสรแบบว่าอยาก
มอเตอร์ไซค์รถกระบะนะฮะแล้วก็เราจะมีการ
เล่นกีฬาแบบจริงจังอ่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบธันวาคมนี้นะสามารถติดตามรายละเอียดหรือว่ารายชื่อผู้โชคดีกันได้เลยที่ Facebook Fanpage นะแฟนๆสามารถไปที่ติดตามกันได้เลยครับพร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์กลูตาเมกจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสเนียนเนียนแบบธรรมชาติฝากพี่น้องไว้นับกันแล้วกันครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กลูตาพี่น้องฉีกซองเท
อยากแบบว่าอยากเหมือนแบบไปไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย สนามดีๆ เราสไลด์ได้อะ ไม่ใช่แบบสนามโรงเรียนทั่วไปที่แบบว่า สไลด์ทีหัวเข่าแตกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผสมน้ำเย็น
เสร็จเร็วจัง
นะนอกจากได้ติดตามกลูตาดับกระหายคลายร้อนกันแล้วพี่น้องจะได้ผิวงาม
หาบัตรแก้ไม่เจอไม่รู้ว่าน้องใช้อันไหน
พี่เต้ยใช้อันไหน
ขาวกระจ่างใส นะแบบหนุ่มสาวเกาหลีตัวเนียนแบบธรรมชาติเพราะว่ากลูต้าเน็กจากดรกังนำ
ไม่ได้ยังไม่ได้ปัด ไม่ได้ใช้แต่ไฮไลท์เสียง
ปกติใช้สีไหน
นะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้ว
ชมพูนิด
ทางแอปพลิเคชันหรือว่าทาง TikTok นะหลายช่องเลยแฟนๆสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับหนึ่งห่อมีสิบห้าซองนะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งห่อใหญ่พี่น้องก็สามารถสั่ง
ๆไม่ได้จุบอะไรนะ
ปกติผมใช้อันนี้ใช้อันนี้ปัดแก้มแต่ว่ามันจะออกแบบ
ซื้อกันได้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสเนียนแบบ
ตาลใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำตาลออกจะส้มๆอ่อน
ธรรมชาติจากกลุ่มบริษัทด้วยการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับสองทุ่มสี่สิบห้านาทีก็พิธีการบนเวทีก็จะเริ่มต้นขึ้น
เอาอะไร
หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของระเบียบวาทศิลป์นะ
ไม่ยังก็กัน
ไลฟ์อยู่ไหม
ครับ มอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องและวันนี้ที่สำคัญครับเรามีศิลปินนัก
ๆครับ
ยี่
ร้องรับเชิญที่จะมาร่วมมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆกันด้วย
ยี่สิบห้าหนูสะดวกไลฟ์ไหมในกรุงเทพ
ไล่อะไรครับ
ต้องรอติดตามในช่วงการแสดงบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ครับและช่วงนี้ให้พี่น้องต้องเพลง
ไลฟ์ไอ้ ของพี่เฟิร์น
ไล่
ใช่
พงพาง
ที่ไหน
ไลฟ์กับวิลเลียมรู้จักวิลเลียมไหม
กันโง่แต่สเกินนะก่อนที่จะหมดเวลา
ใครวิลเลียม
วิลเลียมคนลาว
พิธีการบนเวทีครับ
เนี่ยไอดอลเรา เดี๋ยวก็คุยกันก็ได้ คุยกับพี่น้องไปก่อน เนี่ยกินพวกอ่ะพวกอันนี้ไอ้ที่ไปกับแม่บีเอาอันนี้มาให้เอาแกงแบบไม้มาให้ กับอะไร
ที่ไม่หายใจกว่านั้นอะไรหายใจ
ทอดปลาส้ม เอาเรื่องมาดีพี่น้องกันละ ใช่ละ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับหนาพ่อใครวะ
ใคร
ว่าผมพอมาซิมเล่นหนายาว
ใช่
ไม่ได้เท่ากันเลย
พ่อ
โอ้ยผมแม่นหรอก ทำพี่น้องเบิ้ง
พ่อนั่นแหละ
หนาพ่อผมมีทีมกาเด้
ก็พ่อไปฉีดมาเนาะ
โอ้ยขี่ใส่โอ้เมื่อมันพักไม่ใหญ่จะให้ขี่หนา
ปิดวงเสียบัตรวะครับ ปิดวงเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่คืออะไรสลัด
เป็นซูชิครับแต่ว่าทำเป็นแบบว่า เท่ากันค่ะมันแรงมาก
เนาะอันนี้สเต็กว่า
บอกแน่เลยบอกเลย ไม่รู้จักกันหนึ่งวันจบ หมายถึงแบบว่าช่วง ปิงอะ เพิ่งจะวางโทรศัพท์เมื่อกี้เอง โอ้ แค่นี้เองเป็นไม่ได้ เน็ตผมผมยาวเร็วมาก พี่อันบอกว่าไม่ต้องตัดปิดวงพี่อันจะเซ็ตผมให้ก็เลยผมเลยไม่ตัด โอ้บโน นะ พรุ่งนี้เจอกันครับ เก อะไรแก๊งสนามนางคืออะไรแก๊งสนามนาง
ชัดๆเลยนะคะเต็มสนามเลยค่ะ
เหมือนตอน แมกกาซีน
อ๋อ
กองเชียร์ชาติไทย
อ๋อ ยำใช่ไหม
ว่าจะเป็นหนึ่งใน
หอยนางรม
คนที่ทำให้ทีมชาติประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลก
เริ่มแล้ว ลูกแก้ว อ๋อเน้นไหม